หนึ่งสองสามสี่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 หนึ่งสองสาม สาธุครับ โอเค ไปแล้ว
อย่าลืมกดติดตามน้ำกันด้วยนะคะ สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราจะมาตีกลองอีกใช่ไหม
ใช่ครับเพจ
วันนี้ อี พี อะไรแล้ว
เอ พี
หก
เอ พี เจ็ด เอพี
อี พีที่หกแล้วนะครับ
ปีที่หกแล้วนะคะ
แต่ยังตีไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหม
ใช่
คลิปที่แล้วเราตีทรงอย่างแบดไปใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าวันนี้เราตีจงอย่างแบตต่อ
<laughs> จะตีหรือจะร้อง
ลองครับ
อ้าวไม่ตีเหรอ
ไม่ตีอ่ะ
ตีสักหน่อย ตีเสร็จแล้วค่อยร้องโอเคไหม
ไม่เอาอ่ะ
เอาหน่อยน่า
ไม่ไม่ชอบตี
เอาต้องตีกลองสิ ตีกลองเสร็จแล้วค่อยร้องโอเค
ก็อยากจะ
อย่าเป็นนักร้องเหรอ
จะอยากเป็นนักร้อง
อ้าว
อยากไม่เป็นนัก
ไหนนักร้องต้องทำท่าหล่อๆหน่อย ไหนหล่อๆไง เอ๊ะป้าเดี๋ยวไปตีก่อน เดี๋ยวให้ร้อง โอเค ไปกันเลย let's go
เล็กเกอร์
ไป
เนี่ยเอาพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
หืม
ค่ะ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งเนี่ย
ไหนบอกเพื่อนๆให้ยิ้มแฉ่งทำท่าไง
พระพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
ทำท่าด้วยสิ
พระ
ทำท่าด้วย
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
ยิ้มแฉ่ง
ปิด ปิดปากปิดปาก
มาพร้อม หนึ่ง สอง พร้อม ไป หนึ่ง
หนึ่ง
โป๊ะ
สอง
สาม สี่
หก
หนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่ หนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่ หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ โอเค ง่ายๆใช่ไหม
หนึ่ง
ร้อง
สอง
สาม สี่ โอเค อาทีนี้
สอง
ทีนี้เราสอนที่ที่ป้าสอนไว้เมื่อกี้นะ
ไม่ได้ จำไม่ได้แล้ว
ได
ทีนี้จำไม่ได้
้ ซอยแหด
จี
ซอยแหด มาซอยแหดดูเร็ว
จีจำไม่ได้
ซอยแหดเมื่อกี้มา
จำไม่ได้อะ
หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและ สามและ หนึ่งและ สองและ หนึ่งและ และสามและ และหนึ่งและ ไปเรื่อยๆ เอามาผิดแล้วเนี่ยหลุดแล้วตอนแรกดีแล้วนะ โอเค ตบมือ ตบมือยังไงไม่วางสิไม่วางก่อนตบมือให้ตัวเองหน่อย เย้ บอกเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปเปิดเพลงตีแล้วนะครับ
ไปกินแล้วนะคะ
เฮ้ยบอกเพื่อนว่า ไปเปิดเพลงให้น้องห้องน้องมังกรก่อนนะครับ
เปิดเพลงให้น้องมาหน่อยนะ
เออ
เจอกับเพลงนะ ติดค่ะ อาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แฉ่งแดง
อ่า ยืนเต้นยืนเต้นหันหน้าตรงนู้น
มา ยิ้มยิ้ม ฟู
ยืนตรงนี้
ยิ้มมายิ่งใหญ่
ยืนตรงนี้ อย่าอายสิอยากร้องเพลงก็อย่าอาย
แอบไปกดไลค์ทุกใน story
เป็นตอนนี้
เธอช่างดูดีและฉันเลย
พี่
girl
อ๋ออย่าเต้นเหรอไปตีกลอง
อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน
ไหน
พอจะครองใจเธอได้ไหมอ๋อ
อยาก
ตีกลอง
คนนี้
คนนี้
น่ะโดนใจไม่ว่าคนไหน
ต้องไหมได้ไหน
ไม่สู้เธอก็คนนี้ยังจอง
ไป
จะต้องได้
ไว้ไม่อยากให้ใคร
ให้ใจ
มาพบเจอ
ไปเจอเธอ ตอนผู้เขาก็
รวบรวมความกล้าจะเข้าไปคุย
ตีก่อนตีก่อนค่อยร้อง ค่อยร้องไปตีก่อน
อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่
จิจิโต จิ โต อ่า
ต้องไป
จิโต ฟังจังหวะด้วย
เจอรวบรวมความกล้าจะเข้าไปคุย
ไม่ต้องมองตรงนี้ ฟัง
เธอไม่รัก
ตีไป
ยังแบกแซด ก็ เออ
ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอก็มาบอก รอตรงนี้ให้เธอมาก่อน ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอก็มาบอก รอตรงนี้ให้เธอม
ไม่ชอบผู้ชายแบดอะค่ะ
ส่งยัง
โอ้
ยังบ่อยเธอไม่อยากกับผู้ชาย
ดูขาตีสิ
เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเจ้าพนุ่ม
ดูก่อน
บอย Good.
เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนนี้ ส่งยัง เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบด แซดอย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเจ้าพนุ่ม
อ้อมอีกแล้ว
ยังบ่อยปล่อยเธอไปก็ไม่ good
นับก่อนมันลงสองไม่ได้ลงที่สาม จะไปลงสามทำไม หืม ได้นับมั้งป่ะตอนตีอ่ะ นับไหมหืมได้นับไหม นับป่ะ สองสามสี่หนึ่ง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 ช้าๆหน่อยสอง
เธอไม่รักฉันก็คง
ช้าๆ ฟังจังหวะด้วยสิ
แล้วเรื่องข้าว
หนึ่ง หนึ่ง
หนอน
สาม
ตุ้มเตรียมเตรียมเตรียมออกมา
อาตีด้วยตีด้วย
เจ้านอนตัว
ฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อน ฟังก่อนหนึ่ง
กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบไป
ช้าช้า
กระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบ
สาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง
กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบ ไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้
ยัง
นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้
อ่ะ
มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา ดูชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา ดูชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย
อ่ะไปเต้น ไปเต้น ไปเต้น
ด้วยนะ
ไปเต้นเต้นด้วยร้องด้วยไป
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป
โน่นหันหน้าไปทางโน้น
กระดึบกระดึบไป
หันหน้าไปไม่ต้องหันหน้า
กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
อยู่ตรงนี้ ตรงกลางหน่อยเอออ่ะ
กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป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 กระดึบดึบ
ไปบนใบไม้
อ่อนกัดกัดกิน
กินอิ่มแล้วก็นอน
และเจ้านอนก็
จะกลายเป็นตัว
แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับ
สบาย
เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่ ใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย
มาแล้ว โอ้
กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้า
สวยจังเลย
กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าสวยจังเลย
ถ้าจบด้วย เอาบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว เจอกันใหม่
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนำกันด้วยนะคะ